ห้ามพูดตัวเลขกันนะ
ไวมาก
อันนี้พักก่อนนะจ๊ะ
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
1 6
One six one six
1 6
One six
เซเว่นแล้ว
1 7
Seven
One seven
One seven
เหลือเท่าไหร่
ครับเลยหลามสูง
อีกหลามสูม
อ๋อ
สัก
6 3
หลามสูมเราทู
อ๋อ โอเค นิดเดียว
โอ้ยได้อยู่แล้ว
อ๋ออย่าไหว้บ่อยอย่าไหว้บ่อยเดี๋ยวปิวไหว้บ่อยก็ไม่
หลาม
ไว้บ่อยไม่ได้อะ
ได้ใช่ไหม
หืม
ไหว้บ่อยก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอ
Thank you
Thank you ขอบคุณแก
Thank you
อีกหลามสูงลายบุย
อย่าเสียงดังค่ะ
สิบแปดปูดเหรอ
18ปุ่นแล้ว
ใช่หรอ
ก็
อย่าเสียงดังค่ะ คนในนี้หรือเปล่าเนี่ย ตุ๊กตา
เนี่ยง่วง
ค่ะหลังสูง
ฮะใช่หรอ
ก็เมื่อกี้เราเดากันอยู่นะ17
อย่าเสียงดัง คืออะไรอ่ะ คืออะไรเสียงดัง เขาอยู่ที่นี่ปะเนี่ย เดี๋ยวปูเหรอ
อย่าเสียงดังเดี๋ยวมันใจนั่น
มันไหนนั่นไง
ไลน์นี้มีประโยชน์
เขาบอกว่า18ปุ่นแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you ไลน์นี้มีประโยชน์ I love ต่อต่อ
อืม
อ๋อ
เนี่ยอันนี้18แน่
อย่าพูด
รายนี้มีประโยชน์ I love ต่อต่อ
มันน่ะ
ห้ามพูด
โอเคสิบแหลดปูดสิบแหลดปูดดิบสุบแหลดปูด
สรุปแล้วไอ้ฟิวเพราะไอ้ความพูดพวกนั้นแหละ
One egg เราจะพูด one egg แบบนี้ ขอบคุณครับ แต่ที่นี่ยังไม่มีเตือนอะไรนะทุกคนที่นี่ยังไม่ได้มีเตือนอะไร
แต่พี่สาว AI เขาเพื่อเขาฟังภาษาอังกฤษออกไง แต่ภาษารัวเขาฟังไม่ออกแน่
อ๋อ
ไลฟ์นี้มีประโยชน์
เหลือ
ๆรีบ
ค่ะ
อีก
สุบแหลดปูดเหล็กหลามสูม
two
อ๋อเขาต้องพิมพ์ว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์ค่ะ
หลามสูม
เหลืออีก two
หลามสูมเราทู
โอ้โห พี่ๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรติ๊กต็อก
อีกหลามสูมเราทูนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เพลินไหมเพลินเลยจ้ะ
อ๋อเขาบอกว่าค่ะลุงหนู ปิดให้
พี่ปุ๋ย
อู้
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
เหนือทุกคนนะ
ขอบคุณคร
เย
ขอบคุณ
ับ
้
ครับ
Thank you
Thank you
สรุปอีกสอง
เออแต่ห้องเขาบอกอีกสองนะของอีกหลามสูมอะถ้าเราตามที่เรา
อีกสอง
ทุกคนแป๊บหนึ่งทิ้งไว้เลยตรงเนี้ย
นับอะ
<laughs> ทิ้งก่อน
ครบ เดี๋ยวให้อันนี้มันขึ้นก่อน ให้อันนี้มันขึ้นเตือนก่อน
นี่
นี่ไง
เอา
แล้ว
ครบแล้ว
โอ้
บราโวบราโว
โอเคบาโรบาโร
ครบแล้วครับแม่
ครบแล้วครับแม่น้อย
เกือบ ครบแล้ว
แหลกศูนย์
ถึงแล่นู่แล่ลำลุแน่แน่ ติงน้อยติงน้อย
เดี๋ยวกลางคืนหนู นั่งร้องเพลงให้ฟังเอาไหม ถ้าหนูแบบว่ากลับมาจากที่ไปดูรองเท้าแล้วอะ
สวัสดีครับ
ดึกๆอะ เพื่อเป็นการตอบแทน
รับตรงไหนดีรับตรงไหน
โอ้โหนางรำเลยอะ แต่ดึกหน่อยนะเพราะว่าหนูอะไปดูรองเท้า
คือกะเวลาไม่ได้อ่ะ
เอา
มาแล้ว
โอ้โห
โอ้โ
นี่แหละนี่แหละ
challenge นี้จบ
ห
แม่น้อย
challenge นี้
เย้
ขอบคุณค่ะแม่
จบ
เป็นแหลกปุดลิบสุบ
เหลืออีก 9ขอบคุณค่ะแม่น้อย
คุณแม่ คุณแม่ก็เลิศเกิน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่น้อย
อย่างเอาแม่
ยังเอาเลยขอบคุณพี่ดีนี่ด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะพี่ปุ๋ยขอบคุณด้วยนะคะ คือหนูเนี่ย โอ้จะช็อก
ใจเย็นๆหน่วย CPR เริ่ม
คือ
ทุกคนถอยผมถอย
อะไรทุกคนถอยอะไรตอยตองเป็นไรตอง
อีตอง เนี่ยกูบอกแล้วอย่าเล่นอันนี้มาไอ้นั่น
เล่นน้ำมันใจนี่
เออตอง
เทา
เหลืออีก9เทา เหลืออีก 9 เทาครบ 100
เก้าเท่าครบ ร้อย
จริงอ่ะ
จริง
อีก9เทาครบ100เลย ครบ100ก็คือจบ
ไหลเลยตอนนี้ไหลเลย
แต่ว่าไหลคุยกันได้ครับไหลได้ไหลคุยกันได้ คุณนะครับ อุ้ย9เทาหนูขอแบบไหลได้ไหมหนูขอร้องหนูเกรงใจ4เทาแรกแม่5เทา
แม่ อะไรนะแม่ว่า
แม่น้อย
แม่น้อย
ไม่แบบนี้อ่ะ ไลฟ์มาหน่อย ลูกสาวแม่โอเค I love นะ I love ตัว
รอลุ้นรอลุ้น
ถ้าได้สีเทาแม่ปิดเก้าเทาเหรอ
พ่อพี่นุ้ยอยู่ไหนพี่นุ้อ่ะ พี่นุ้อ่ะพี่นุ้อ่ะ พี่นุ้มานี่พี่นุ้มานี่มามานี่มา ออมอย่าไปก่อนเป็นน้องอ่ะทำให้มันดีๆหน่อยตรงนี้มันเป็นให้หนุ่มๆนั่งก่อนไปดึง
เยี่ยมแล้ว
เบเบ
พี่นุ้อ่ะ
ต่อหน้าต่อตา
คือ พี่นุ้อ่ะคือ
ยายแรม
วันนี้
ยายแรมไม่มีจ้ะมีแต่ยาย
เราเปิด
สำรวย
100 ใบเทา ในเวลา100ใบเทาในเวลาครึ่งชั่วโมง
ได้ปะ
เลขเก้า
อีก 9 ใบ
อีก 9ใบครบแล้ว อ๋อทำไม่นั้น
โอ้มา
หาจริงของเราเถอะ
เต็ม
มี challenge
ไหลมา
มีไหมจ๊ะ
ด้วย
ทำเน้นอะไรนะ
โอ้
มีไหมจ๊ะ
ตุ๊บวันเนี้ย
เดี๋ยวตุงให้เอง
โอ้
หยุดหยุดหยุด ทำอย่างนี้ทำไม
อ๋อไอ้ฝั่งเนี้ยไม่มี
เออฝั่งนี้เงียบกิ๊บเลยไปไหนกันนะ
ยังไลฟ์อยู่เลย
ไม่พอไลฟ์แล้วก็ทิ้งแล้วมองอย่างเงี้ย
เรา แม่กีดดาไม่จะพูดไม่เนี้ยพูดไม่เนี้ย
ทุกคน
เองหมดเลย9 ใบอ่ะ
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า แม่น้อยทำ challenge อยู่แม่น้อยทำ challenge 2 รอบเลยวันนี้
แล้วก็เมื่อกี้เขาเหมือนจะ challenge นะว่าเอาสี่
ถ้าสี่
ถ้าสี่เทาแรกก็ห้า
ไออ้อมมาอีกแล้วเหรอ เขินนะนั่นน่ะมันว่าอย่างเงี้ย
นุ่นนั่นแหละ เดี๋ยวหนูตุงเอง
ไออ้อมเป็นไรวะบล็อกนักถามมณี
ตอนนี้ยังไลฟ์อยู่อีกเหรอ เฮ้ยก็มีคนดูเป็นร้อยเว้ย
เฮ้ยฝากตุ้งตัวเองว่านี่ไอ้ติ๊ก
จิ้น
ลุ้นกับเขาก่อนให้ได้จบสิ้น
จิ้นกันเอง
ฝากแล้ว
จิ้นกันเอง
ฝากแล้วไม่มาก็เลยลุ้นก่อน
ไอหมาเนี่ย
พี่ก็จิ้นน้องอ้อมนะ น้องอ้อมกับ พ่อหมี พี่ชอบ จิ้นเดี๋ยวให้เกี่ยวกันนัดเพลงกันมาเลย บอกให้น้องนัดเพลง
ไม่ อุ้ยถ้าถึงร้อยหนู ไม่ได้อันนี้ดีกว่าหนูเกรงใจ ครบยังลูก
เหลืออีก9 ใบเทาแม่
แบบว่าขอเวลายกบัญชีแป๊บพี่ดิสนีย์
เดี๋ยวหนูจัดให้ครับแม่น้อย
โอ้หยุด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 
หนูตุงเอง
พี่ๆเขามานั่งกินนะเขามานั่งดูแน่ๆเลย สี่เทาแลกห้าเทาแม่
ห้าเทาแม่ใช่
อ่ะอีกสี่เทามาจ้ะ
มาทุกคนสี่เทาเร็ว มา
จ้ะอีกสี่เทา
โหนั้นน่ะแม่น้อยของจริง
โอ้เนี่ยแม่น้อยอ่ะจัด
ตอนนั้นบอกว่าให้หนูแบบเอาแฟนคลับหนูว่า10 เทา
20 ใบกว่า
แม่ให้30 เทา จริงแม่น้อย
เนี่ย20 เทาแรก
รอบที่แล้วอะ
แรก10 เทาแม่ใช่ไหมสองรอบแล้วนี่อีก
แรกอีก10 เทาเมื่อกี้ที่เรา20 เทาแรก10 เทา
แล้วก่อนหน้า20 เทา
นับเลยนับเลย
มายังมายัง
แล้ว4 เทาแม่โอนได้เลย
ไม่นี่
ไม่รู้เลยว่าใครกันแน่มาขอขึ้นกล้อง
นี่สองรอบรอดด้วย
หนึ่งเทา
หนึ่งเทาอ่ะหนึ่งละมาหนึ่งละ
มาค่ะปัก ไม่ใช่ เขามาขอขึ้นกล้องเลยนั่นน่ะ
สองเทา
สองละ
อีกสองเทาทุกคน
ใครยังมาขอขึ้นกล้องตอนนี้เด้อ มี
สองละ
โอเคใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะไม่รู้จักนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาเจอผมตอน 1 ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ
มึงเป็นไร
สาม
สามแล้วสามแล้ว สามแล้ว สี่
สี่แล้วแม่
แม่ครบสี่แล้ว
เอาละเอาละ
ด้วย
ซ้อมมามพี่น้
ห้าแล้ว
หก
ำพี่น้ำซ้อมล
อุ้ยมัน
ำหูไหล
มันไหล
แม่มัน7แล้วนะ
ซ้อมลำจริง
เดี๋ยว 1 ทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้จะเป็น
ด้วย
น้องนุกมาไล
น้องแนทไลฟ์ของ
พานารา
พานาราทุกคนถ้าใครนั่นน่ะ ไปกดที่แนทนะ วันนี้ 1 ทุ่มครึ่ง
ทำไมสี่กล้องอยู่
เอ้าคุณแม่
โหคุณแม่โหตาย
เกินด้วย
คุณแม่โอ้โห
ไหล
ทุกคนนะ เราจะ challenge อันนี้ก่อนเลยอันนึง
อ่ะหนึ่ง สอง สองนิด
ไอ้ตี
สองหน่อย
แม่ต้องทำไม่ได้มันจะไอ้นั้น
4,300 คนมาหนึ่ง
สาม
เร็วทุกคน
อ่ะหนึ่งของสามนะหนึ่ง
นู้มันเป็น challenge นะ เพราะว่า นุ่นได้แล้วนุ่นก็เกินด้วย
ใช่ไหมจะไอ้นั่นไง
เดี๋ยวมันใจนั่นแล้วไง
อันนี้คือตามคำสัญญานะคะทุกคน
หนึ่ง สอง
แคบน้องอ้อม
บล็อกอ้อมนัทถามณีอันดับหนึ่ง
สองสาม
พี่บอปิดตา ไปดึง
อย่ากล้องค้าง2 วินะ เอออย่าไปจิ้ม
ไอ้น้ำไม่ต้องมาจ้อง หนึ่งสองห้า โอเค ขอบคุณนะครบ100ใบเทา
หนึ่งสองสามโอเค ได้
จักรจี้เลย
บดาทับบดาทับบดาทับ
จอเงียบเลยเดี๋ยวกูดูจอเนี้ยนะกูจะดูจอเนี้ยจอกูกิ๊บ